วันนี้นะครับได้พาสื่อมวลชนมาทดสอบในเส้นทางกรุงเทพปักกิ่ง แล้วก็มองโกเลียนะครับกับรถ Mazda BT 50 Pro ใหม่ เส้นทางที่ทาง Mazda เลือกมาในทริปนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางในฝันนะครับ ซึ่งยังไม่เคยมีใครพามาถึงได้นะครับเป็นเส้นทางที่สวยงามนะครับ เป็นครั้งแรกถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ภาพหนึ่งเลยที่เราจัดทริปนี้ขึ้นมานะครับ
สมรรถนะค่อนข้างจะเด่นในเรื่องของช่วงล่างค่อนข้างที่จะนุ่มซับแรงกระแทกต่างๆได้ดีนะครับ
ผมคิดว่า Mazda เนี่ยตอบโจทย์แน่ๆนะครับ
หลายอรรถรสมาก
เต็มรูปแบบมากเจอทุกรูปแบบครับ
แกร่งทั้งตัวคนแล้วก็ตัวรถนะครับ
จะจดจำไม่รู้ลืมเลยครับ